สวัสดีนะคะลูกค้านี้จากไร่ขวัญทิพย์นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ โปรโมชั่นชาอาสัมนะคะ ซึ่งเป็นชาที่มีคุณภาพแล้วก็คัด เกรดพรีเมียมมาเพื่อ จัดโปรโมชั่นอันนี้ให้สำหรับคุณลูกค้า แล้วก็ จัดโปรโมชั่นอันนี้สำหรับ หน้าหนาวนี้นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะสำหรับโปรโมชั่น ชาอาสัมนะคะ จากไร่ขวัญทิพย์นะคะ ก็คือจะมีชา ตัวนี้ให้ดูนะคะ ก็จะมีชาขาวซื้อ 1 แถม 1 นะคะ แล้วก็ จะมี ชาเขียวนะคะ ชาเขียวตัวนี้ก็ซื้อ 1 แถม 1 เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ชาเจียวกูหลานนะคะ ตัวนี้ก็ซื้อ 1 แถม 1 เหมือนกันนะคะสำหรับโปรโมชั่นไร่ขวัญทิพย์นะคะ แล้วก็จะมีชาแดงอีกตัวหนึ่ง นะคะ อีกหนึ่งรายการก็คือซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ใครที่สนใจ ชาอาสัมนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ สามารถที่จะทักเพจของไร่ขวัญทิพย์ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอีกก็คือจัด ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ อยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี แล้วก็แข็งแรงด้วยกันทุกคนนะคะ สนใจก็สามารถที่จะทักไร่ชาขวัญทิพย์ได้เลยนะคะ